เชื่อไหมว่าเคยมีพระพุทธรูปหนีสงครามลอยน้ำมาและไม่ยอมขึ้นฝั่งที่ไหนเลยใครมายกก็ไม่ขึ้นจนมาขึ้นที่ฝั่งบางพลีและนี่คือแปดเรื่องลี้ลับฉบับบางพลี เรื่องลี้ลับที่หนึ่ง ที่มาของชื่ออำเภอบางพลีหลายคนอาจสงสัยว่าชื่อบางพลีมาจากไหนแต่ก่อนนั้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาได้มีการขุดคลองสำโรงขึ้นในแถวนี้และพบเทวรูปถึงสององค์จึงทำให้ชาวบ้านแห่กันนำบัตรพลีหรือเครื่องเซ่นไหว้ไปสักการะทำให้เพี้ยนจากบัตรพลีมาเป็นคำว่าบางพลีอย่างในปัจจุบัน เรื่องลี้ลับที่สองวัดบางพลีที่ชื่อเหมือนกันบางพลีมีชื่อวัดเหมือนกันมากแถมใกล้กันอีกก็คือวัดบางพลีใหญ่กลางและวัดบางพลีใหญ่ในเรื่องที่สามประเพณีลี้ลับที่มีเฉพาะในอำเภอบางพลีตำนานพระลอยน้ำองค์หลวงพ่อโตที่แต่เดิมอยู่ที่กรุงศรีอยุธยาแต่ชาวบ้านได้อัญเชิญท่านลงน้ำเพื่อหนีสงครามและท่านก็ลอยมาเรื่อยๆไม่ยอมขึ้นฝั่งที่ไหนเลยจนมาอยู่ที่บางพลีนี่เองชาวบ้านจึงอัญเชิญท่านขึ้นและสร้างพระอุโบสถให้ด้วยตำนานนี้ทุกวันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ดจึงเกิดประเพณีโยนบัวที่เป็นประเพณีสำคัญที่สุดของอำเภอบางพลีในทุกๆปีเรื่องลี้ลับที่สี่เช่าหลวงพ่อโตมาบูชาติดตัวแล้วจะไม่จมน้ำด้วยตำนานของหลวงพ่อที่เกี่ยวกับน้ำทำให้มีความเชื่อกันว่าหากบูชาองค์พระหลวงพ่อโตวัดบางพลีให้ลูกหลานเด็กจะไม่จมน้ำแต่ว่าพระที่ห้อยคอนั้นจะหายไปแทนชาวบางพลีจึงนิยมมาเช่าบูชาเพื่อให้ลูกหลานของตัวเองใส่เพื่อความปลอดภัยเรื่องลี้ลับที่ห้าและที่วัดบางพลีใหญ่กลางมีหัวใจของพระพุทธเจ้าพระนอนที่ยาวที่สุดในประเทศไทยประดิษฐานอยู่ที่นี่โดยผู้คนสามารถมากราบไหว้พระนอนได้ที่วัดนี้และสามารถเข้าไปในตัวองค์พระเพื่อปิดทองที่หัวใจพระนอนก็เปรียบเสมือนได้สัมผัสกับหัวใจของพระพุทธเจ้านั่นเอง เรื่องลี้ลับที่หกตลาดร้อยปีไม่ได้สร้างโดยคนไทยแม้จะดูมีความเป็นไทยมากๆแต่ตลาดแห่งนี้ก่อตั้งขึ้นโดยชุมชนพ่อค้าชาวจีนที่รวมตัวกันสร้างก่อนที่คนไทยและเทศจะเข้ามาร่วมกันด้วยกลายเป็นหมู่บ้านตลาดอย่างที่เห็นทุกวันนี้มาบางพลีก็ต้องมาที่ตลาดแห่งนี้เพราะเต็มไปด้วยของกินมากมายรวมถึงยังคงอนุรักษ์บรรยากาศเก่าแก่เอาไว้ทำให้แค่มาเดินก็รู้สึกเหมือนเป็นอเจ้าแล้วเรื่องลี้ลับเจ็ดของอร่อยที่นำมาประกอบอาหารได้กว่าร้อยเมนูมีขายที่นี่ใช่แล้วปลาสลิดนั่นเองมีแต่คนเถียงใช่ไหมล่ะว่าปลาสลิดต้องที่อื่นนั่นเป็นเพราะยังไม่เคยลองปลาสลิดของแท้ต้องจากบางพลีไม่ว่าจะเป็นเมนูต้มยำทอดผัดต้องปลาสลิดบางพลีเท่านั้นแล้วถ้าพูดถึงบางพลีจะไม่พูดถึงมะม่วงน้ำดอกไม้ไม่ได้เลยเพราะมีตำแหน่งแชมป์การประกวดเป็นตัวการันตีคุณภาพและความอร่อยของดีขึ้นชื่อชนิดที่ว่าต้องจองเป็นปีถึงจะได้กินกันเลยทีเดียว และมาถึงข้อสุดท้ายเรื่องลี้ลับที่แปดกระยาศาสตร์ขนมชื่อลี้ลับที่ไม่คุ้นหูสำหรับหลายคนขนมอะไรเกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์หรือเปล่าใช่แล้วครับมันเกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์เพราะว่ากระยาศาสตร์เป็นขนมที่ทำขึ้นเพื่อตอบแทนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้พืชพันธุ์เจริญเติบโตแต่เราก็สามารถกินได้นะรสชาติหวานมันอร่อยเลย และนี่ก็คือ แปด เรื่องลี้ลับฉบับบางพลี ยังมีเรื่องลี้ลับอีกมากมายในบางพลีที่รอให้คุณมาค้นพบในอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการเพื่อนๆที่แวะมาเที่ยวแล้วเจอเรื่องลี้ลับอะไรก็คอมเมนต์บอกกันและช่วยแชร์เรื่องนี้กันต่อนะครับ ขอเชิญเที่ยวงาน Amazing Bangplee ที่ตลาดน้ำโบราณอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เริ่มวันเสาร์ที่หกสิงหาคมนี้